สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจคือเก่า น้องใจก็อยู่นาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง น้องใจมานา มานามื้อนี้ก็มาแบบ มาไปเลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้อง แต่น้องใจจะถ่ายคลิปแบบ ฝนก็เริ่มตกแล้วพี่น้อง เบิ่งนะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตกแล้ว ฝนตกพี่น้อง น้องใจถ่ายคลิปนี้นี่ก็ถ่ายคลิปแบบกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวตอนเพลพี่น้อง อันนี้ก็ตอนน้องใจมาแต่เฮือนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง พอดีฝนตกพี่น้อง แบตน้องใจก็บ่เข้าพี่น้อง จักเป็นหยังแบตพี่น้องเอ้ย แบตก็บ่เข้า แล้วก็ถือพาวเวอร์แบงค์มานำพี่น้อง อยู่เบาะรถนั่นแหละพี่น้อง ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันว่าน้องใจจะได้เมนูหยังในตอนเพลสำหรับมื้อนี้พี่น้อง น้องใจก็ไปเลี้ยงงัว แต่น้องใจจะถ่ายคลิปกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะน้องใจจะเซฟแบตนำพี่น้อง น้องใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันว่าน้องใจจะมีเมนูหยัง ไป ฝนก็ตกนี่เริ่มหยุดแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง เฮาก็ได้มีเมนูพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่พี่น้อง เมนูตอนเพลของเฮา ตอนเที่ยงของเฮาคือตำหมากแตงพี่น้อง บ่มีหยังกินก็กินตำหมากแตงนี่แหละเนาะต้อมเนาะ นี่ต้อมเฮา ไอ้ต้อมก็เริ่มตำหมากพริกแล้วนะ ตำหมากแตง ตำหมากแตงพี่น้อง แซ่บๆนำกัน หิวข้าวแล้วเด้พี่น้อง อยู่นาก็ต้องกินตำหมากแตงนี่แหละพี่น้อง ฝนก็เริ่มหยุดแล้วพี่น้องนะ เริ่มออกแดดแล้ว ว่าสิคิดแบบคิดเมนูแบบป่นมะเขือพี่น้อง มะเขือยังบ่มี เมนูหมากแตงอีก โอ้ย น้องเอ้ย น่ะ น่ะ เอาแล้วนะ บีบมะนาวด้วยความจี๊ดจ๊าดพี่น้อง สองหมากก่อนนะเนาะ เฮ็ดสองหมากก่อนเนาะ จึงเฮ็ดใหม่ อย่าปอกแล้วนะ เฮ็ดแล้วนะ บ่แซ่บ
ตำแบบยายเพิ่ง
เออ ตำแล้วนะ
ตำ
ตำแบบ เออ เออ น้อยๆ นะ เริ่มจากตำบักพริก แล้วก็หั่นบักแตงพี่น้องเอ้ย ช้าแฮงอีหลี มาตำกินข้าวเลย ก็บ่ไหว โกตำยายเพิงเห็นนะ อีกมาหนึ่ง อีกหมากหนึ่งเย็นนี่เนาะ ตำยายเพิงยังแซ่บ ตำยายเพิง เฮ็ดตำตื้อหนึ่งนะ ตำแบบปกติเฮากิน มาเด้อพี่น้อง ตำนำกัน เดี๋ยวสิตำใส่ในครกแล้วก็ตำพี่น้อง ตำ บ่ได้ไหม เออ ตำ โอ้ แซ่บเลยเนาะ แซ่บแซ่บอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
ພໍກ່ອນ.
ຕຳນີ້ເພິ່ນຕຳຍ່ອຍຢູ່
ຕຳຊຸດໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຊິໄດ້ຕົກແຕ່ງ ຕົກແຕ່ງແລ້ວເນາະ ກິນກັບແມ່.
ຊີມກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ຊີມອັນນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ມັນຈາງ.
ແຊບຢູ່ເນາະ. ມະນາວຍັງຫອມເລີຍ.
ມະນາວເລມອນ.
ເອີ ມະນາວ ມະນາວ
ມະນາວໂຕບໍ່ປາດເດ້ ໂຕແມ່ຂ້ອຍເອົາມາໂຕປາດ. ລົດມັນແຕກ ເອົາແຕ່ ອໍ ຄືບັກນາວ ຊີມເນາະ. ມີດກໍບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ອື້ຫື.
ໃສ່ກໍໄດ້ນະເກືອ.
ໄດ້ແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງຊີມກ່ອນ.
ມາ ລອງເບິ່ງ ແຊບ ຄັກ.
ຫວານເນາະ ທອດເອງ. ທອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາ.
ວ້າວ ພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ກິນເດີ. ວ້າວ ມີນ້ຳອີກ. ອະລ່ອຍນະດູ.
ເອົາໄປກິນເຂົ້າກັນພີ່ນ້ອງ. ບາຍ. ກິນເຂົ້າເລີຍເດ້.
ມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າຕອນບ່າຍເດີ. ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ມາເດີ ມາເດີ. ມາພີ່ນ້ອງ.
ເອົາພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນ້ອງໃຈຢູ່ນາກິນຕຳໝາກແຕງກໍຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໃຜເຫັນຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງປຸລິນ Channel ເນາະຄັບເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງໃຈກໍຂໍລາໄປກ່ອນນະ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.